ข้าวลำบ่
ข้าวลำ
ลำแต่ละบ้านเนาะ
อยู่ ผู้ปกครองของขวัญชาติ
ครับ
ขวัญชาติก็ดื้อหน่อย คุณพ่อก็อดทนหน่อย
ของเลยว่าอย่าง
วัยรุ่น
อันเปิ้นว่าอัน
วัยรุ่น
เอาสาวมานอนตัวเองนะ
ก็พูดเหนือกันนะคะพ่อของขวัญชาติเป็นคนจังหวัดน่าน ก็เลยเล่าให้ภรรยากำลังเล่าให้ฟังว่า ขวัญชาติน่ะเอาผู้หญิงมานอนที่หอพักด้วย ไม่จริง เขาเป็นเพื่อนกัน คำว่าเพื่อนนี่มันจะมีเด็กๆไม่ดื้อขนาดนั้น ฝ่ายปกครองเขาได้สอบแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับผม
ท่านรอก
ครับ
สอบแล้วขวัญชาติอย่าดื้อนักสิลูก
เคลียร์กันแล้วว่ามันได้ง่ายอย่างนี้นะ ว่า เปิ้นจะบอกบอกให้ไปฝึกงานนี่นะก็เลยว่าเอออันมาอู้กันนะบอกให้ไปกับเป็นหยังนี่นะ
ก็เขาเคลียร์กันจบแล้ว ครูก็สอบไปแล้ว นะคะ คน จะกลับไปอยู่ภาคเหนือไหมนี่ก็จะไปอยู่กลับไปอยู่น่านไหมคะเนี่ย
จะอยู่นี่แหละครับ
โอ้ยอยู่อีสานนี่เนาะเนาะอบอุ่นดีอบอุ่นดีอยู่อีสานนี่แหละ ดีค่ะ ก็ คุณพ่อของขวัญชาติ ก็ไม่อยากเข้ามาห้องผู้อำนวยการบอกว่าตัวเองแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่เป็นไร ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เราสนับสนุนให้เยาวชนของชาติเป็นคนดี เราจะอยู่ในชุดอะไรเราก็สามารถที่จะทำได้ วันนี้พ่อแม่ทั้งสองคนมา ก็เคลียร์กันแล้วเรื่องสาวๆ ขวัญชาติ อย่าทำอีกนะลูก
ครับ
เขาบอกว่าเขารักเรายังไงก็อย่าเพิ่งไว้ใจ เขารักเราที่ไหนล่ะ ไม่ใช่เขารักเงินในกระเป๋าของพ่อแม่เรานี่มากกว่าหรือ เราเป็นลูกคนเล็กหน่อย อย่าทำอะไรที่มัน เสียตังค์เงินมันหายาก เข้าใจไหมลูก ไม่เสียตังค์เงินมันหายาก เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวแม่จะพาไป บอกฝ่ายวิชาการว่าเรื่องนี้เคลียร์แล้วนะคะ ให้กำลังใจผู้ปกครองเต็มความสามารถนะคะ สู้ๆโอ้เก่งจังเลย ทั้งสองคนเก่งจังเลยนะคะ ทั้งทำไร่มันสำปะหลัง ทั้งทำสวนยาง ทั้งทำนา เก่งกว่าแม่ผอตั้งเยอะนะคะนี่แม่ผอทำนาเป็นอย่างเดียว ยังไม่มีไร่มันสำปะหลัง ยังไม่มีสวนยางพาราเลย เก่งนะคะนี่ คนที่จะต้องเก่งต่อไปไม่ใช้ตังค์คือขวัญชาติ หาตังค์เองนี่แม่บอกให้เงินกตัญญูกลับมาเดือนละเท่าไหร่
3,000ครับ
ถูกต้อง ต้องส่งพ่อกับแม่ทุกเดือน ถ้าไม่ส่งนี่แม่จะบินไปหาบริษัทเขาเลย เข้าใจหรือยัง
ครับ
รับปาก สาธุพ่อกับแม่เดี๋ยวนี้ที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจกลับไปที่ตาก มากราบแม่ฝั่งนี้ ยขอโทษ ที่ทำให้เดือดร้อน ผู้ให้กำเนิดจะต้องสำคัญที่สุดครับ โอเคเอาเดี๋ยวแม่พาไปบอกฝ่ายวิชาการว่าเคลียร์แล้วนะคะ
เรียบร้อยยังเรียบร้อยยังครับเนี่ย
สู้ๆเดี๋ยวไปถามฝ่ายวิชาการก่อนร้องไห้ทำไม ตัวยังกระช้างน้ำ ร้องไห้ ทำรู้จักสำนึกผิด เล็กๆน้อยๆก็ไม่ทำเข้าใจไหมลูก เดี๋ยวแม่พาไป
จ้ะจ้ะ